ถือ3ตัว
สามตัว
เขามีวิธีแก้ ขันมันอัน2ตัวเขาพยายามเอา3ตัวให้ได้ แต่ว่าผมว่าผมมัก81ผมจะซื้อ818แล้วผมจะเอา8ใส่2ตัวเนาะไม่มาล่ะ เดี๋ยวผมคิดเลขกันเด้อเนี่ยงวดก้อนเนี่ยมันจะเด่นอยู่97 91 96เลขมันก็เลยออก97นะครับที่จริงอะเลขอะบนล่างเลยเด้3ตัวผมมี916แม่นบ่ล่ะคันเขาตัดเลนเนี่ยเขาได้ล่างน้ำแม่นบ่ล่ะ เลขที่ตำหนักน้ำ166นะครับเนาะ
อันนี้มันก็ได้มันเอาตีลังกาเก่าหนึ่ง
อ๋อกลับหัวนะครับอุตส่าห์บ่ายปูเลยเนี่ยปู91อย่ากลับหัวเด้อครับ92กลับปุ๊บผม
กลับคือเก่าเลยอ่ะ
เริ่มเบอตอนเลขที่ออกผมเริ่มย่านแล้วแต่ในคลิปน่ะ แผงลอตเตอรี่ห้องเขามา ผมเลยว่าเฮ้ยผมเลยบอกใส่ไม้ขึ้นยาตัวกูเด้อสู้สนอก ออก79ซ้ำนั้นผมก็เป็นบ้าเลยเมื่อวานนะครับเนาะ
อาจารย์นะคุณเนี่ยเพราะเขาต้องไปได้พนักค่าเขาระเบิดมันยอดใส่เขา
<laughs> ตอนนี้น้อยเขาเป็นกลุ่มแรกที่จะได้เลขเนี่ย ครับ6 ล้านบาทนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณปอซื้อคือเมียข่อยเถอะล่ะ จังหวัดพจารนอตตี้แล้วก็ชอบด้วยก็เลยถือ6 ล้านครับผม เนี่ย0มา3ตัว8กับ7กับ4มาตัวหนึ่ง808บอกเฮ้า นะเดี๋ยวรออีกสูตรก่อนครับ61บอกครับ61เนาะมาเป็น16 8กับมาทั้ง2ตัวป่ะเนี่ย8น่ะ 500,000% 8น่ะมาแน่นอน แล้วก็0ติดมาผมคิดว่า80นี่ เด่นมากนะครับเนาะ8008เนี่ย
แปดได้สองตัวได้
808อ่ะขอเบิ่งอีกสูตรก่อนครับ เดี๋ยวผมจะยืนยันอีกครั้งนะครับมื้อนี้เขาก็เบาๆก่อนเพื่อในหาลอตเตอรี่หาหยังเพราะว่าผมบ่ได้มีสมาธิคิดนะครับผมคิดให้สดๆนะครับเนาะพอมื้อคืนเนี่ยผมตอบไล่หอด3 โมงเช้าเด้อครับเด้ออย่าเพิ่งด่าข่อยเด้อสั่งเสือมาน่ะนะครับเนาะเสือเมดครับตอนเนี้ยนะครับ1 กุมภาพันธ์ 2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับเนาะขอให้มี8นะครับโดยตัวแรกเลยเดี๋ยวนะครับ ผมขอเลือกตัวแรกก่อนตัวแรกมันจะ8 81เม็ดเดียว8118
81นะครับ ตัวแรกมาแล้วนะครับ
ตัวต่อมานะครับ เดี๋ยวนะเบิ้งไปน้ำคิดไปน้ำนะครับ4โอเคนี่ก็แม่น นี่ก็แม่น8 8 7 บ่เอาตัวตัดดอก เราจะเอา17อยู่ป่าวะไม่เอาดีกว่า แล้วก็ โอเคโอ้เมื่อกี้เข่าบนล่างเลยตัวเนี่ยโอเค8 8 กับ 6 8 กับ 6ได้8 กับ 6ได้4 8 4ครับ
8 1 8 7 8 4
6ขั้นในมาหากับยูนี่อ๋อเสียดายหากับ6ได้ปะ มันเป็นยัง อีกตัวหนึ่ง80แล้วกัน นี่ครับ มัด นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับ81 87 84แล้วก็80ครับ4คู่ห้ามตัดออกผมบอกอยู่ทุกไร่งวดเมื่อกี้บางคนมาถือว่าตัดออกนะครับ นะครับแล้วก็หามันซื้อว่าได้ก็เห็นตอนนี้ก็หาลอตเตอรี่เอาเด้อครับเด้ออาจารย์ก็ ป้องจักที่ว่าอย่างไหนกันบ้างก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องที่จมน้ำนะครับเด้อบโตตอบ3ตัวนะครับ3ตัวขอ ก็วันนี้เอาเข้าๆเนาะ ผมเสียดาย6 กับ 5มากผมตัดออกเนี่ย เดี๋ยวชุดเต็มก็มี86กับ85กับพวก89เข้าไปด้วยนะครับชุดเต็มนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เขียนลงให้3ตัวจะเป็น817เอาปากกาไปใส่นอกบัดนี้817แล้วก็814ตัวกันนะครับจริงๆตัวนี้ไม่เอาใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เราแถม เขาแถม8 874ไปน้ำนะครับเด้ออันนี้ตัวแถมซื้อๆนะครับปกติไม่เขียนลงนะครับ
แถมขึ้น16หมดก่อนตอน
<laughs>
แถมลงหลัง
ก็817 814นะครับเนาะตัวแถมก็เป็น874นะครับใครจะเอาไปซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับการล้ออีกเครื่องนึงก็คือล้อเลขทูบ ถ้าจุดทูบขึ้นได้81หรือ80อีกก็ยังอัดนะครับเนาะ ก็เบื้องต้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนใครจะชอบ86กับ85ก็กับ89ก็สามารถซื้อได้มันอยู่ในชุดแต่ผมตัดออกเพราะว่าเขาต้องเลือกไม้แค่4คู่นะครับ ซึ่งตัวที่ตัดออกก็มี86 85แล้วก็89ที่ผมตัดออกนะครับเนาะเพื่อผู้ใดมักนะครับเนาะ ผู้ลางคนก็อยากได้86กับ85เข้าไปนะครับเนาะ แต่กะเลขเบิ้ลกับยะถิ่มนะครับ88นะครับเนาะการรูด8รถซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับเนาะ500,000% แล้วก็อั้นแน่นอนนะครับแถมใหม่น้ำเลยนะครับ บ้านในเลขก่อนหมู่เลยคิดสดๆเลยได้นี่ VIP มากนะครับ